อ่ะเกมนี้ค่ะโปรตุเกสนะคะแชมป์กลุ่ม F เจอกับสโลเวเนีย
เอ้ย เบอร์แปดเบอร์แปดเบอร์แปด
เอ อแหม
เบอร์แปด
แหมสโลเวเนียเนี่ยคือมียานโอบักไง แล้วแอดมาดริด
โอ้
account เขามีการโพสต์นะโพสต์เหมือนอวดว่าแบบผมมี
ถูกต้อง
และดู
แหมพูดตามตรงโรนัลโดตอน
โรนัล
prime time อ่ะ
โอ้โห
ยิงกับโอบักเวลาเจอแอตมาดริดยิงไม่ค่อยเข้าเลย
เออ
ถือว่าเป็นโกที่เขาเบื่อที่สุด
ดูหน้าเขาดิเขามี passion เต็มเปี่ยมมากเลยนะนี่คือฟรีคิกขนาดแบบ
อ่ะสุดยอดอันนี้สุดยอดแล้ว
นิดเดียวเหินข้ามคานไปนิดเดียวเขาหงุดหงิดโมโหขนาดนั้น
เอาแน่นอนครับ มีลูกหนึ่งหม่งวืดเรียกว่าภาษาชาวบ้านเรียกหม่งว่าว <laughs> นะครับแล้วหงุดหงิดตัวเอง
หงุดหงิดตัวเองคือเขาตั้งใจมากจริงๆอ่ะ
แต่ว่า เอ่อโรเบโตมาร์ติเนสเก่งครับผมพูดอีกทีหนึ่งครับคือเขาไม่ได้เก่งแค่การวางแผนนะเขาเก่งบริหารคนครับ
ค่ะ อืม อืม
คุณให้คนอายุสามสิบเก้ายืนยืนยิงยิงโทษได้เนี่ยผมสู้พวกคุณนะฮะ
เออใช่ เรายังนึกในใจเลยเฮ้ยจะเปลี่ยนโดออกป่ะเพราะว่าแบบ
ไม่เปลี่ยนเดี๋ยว ประเทศชาติล้มละลาย
extra time เอาไว้อะ
<laughs> เอาไว้
เอาไว้อะสุดยอดเลยอะเผื่อยิงจุดโทษ
ไม่แต่ถ้าอีกมุมหนึ่งนะด้วยความเคารพเลยครับโรนัลโดก็ สภาพความฟิตดีจริงๆคือมหัศจรรย์มากในการที่สามสิบเก้าปียืนได้อย่างเงี้ย
จริง แล้วยังลงเล่นยืนระยะได้ขนาดนี้อะ
อันนี้ก็ต้องยอมแต่ว่าลูกฟรีคิกนะผมไม่เห็นด้วยนะ
ที่จะให้เขายิงใช่ไหม
คือควรโอ้โหเขายิงสามรอบแล้วยิงยัดโกอย่างเงี้ยมันไม่เข้าหรอก
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
แบร์นาโดซินวาก็อยู่
ก็เขาคงต้องลองไงอยากลองไงเมื่อกี้ยิง
เขาลองสามลูกแล้วไม่ให้เด็กลองเลย
ยิงลูกเออ <laughs> ไม่ให้เด็กคนอื่นลอง
<laughs> และเนี่ยเกือบโดนนะครับ
อืม
เบนจามินเซสโก้นะฮะได้แหวกคนอายุสี่สิบเอ็ดอย่างเปเป้
โอ้โหมา แต่ แต่ ยิงอะไร
แต่ว่าถ้าอังกฤษ มาบอกว่านัดนี้โปรตุเกสเจาะ ทางฝั่งของสโลวีเนียไม่เข้าแล้วมาบ่นนะผมบอกเลยครับว่า
อืม
โปรตุเกสบุกทั้งเกม
อืม
ไม่เหมือนอังกฤษเลยครับวิธีการเล่นเขาดีมาก
ค่ะ
เขาขึ้นซ้ายขึ้นขวา
คือต้องบอกว่าไฮไลท์อีกหนึ่งของคู่นี้คือผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะใช่ไหม
อ่าใช่ครับโอบาก็เหนียวเดโก้คอสตาก็เก่ง
โอ้
โหนี่โอกาสน่าจะเป็น open play เดียวของโรนัลโดนะครับก็จบ
ใช่
เก้าสิบ
ต่อเวลา
นาทีกินกันไม่ลง
อืม
นะครับไปซัดกันต่อนะครับซึ่ง เขาส่งเดโก้โชต้าลงมาตรงนี้มาร์ติเนสเก่งเขารู้ว่าเขาจะเอาใครเล่นกับโด
อืม อ่า
เขาเอาเลเอาเล่นกับโด
อืม
ถือว่าให้ให้วิ่งแทนให้หน่อยแล้วก็คริสเตียโน่ก็รอรอแบบเข้าฮอตแล้วคริสเตียโน่หม่งไม่ค่อยดีนะรอบเนี้ยแล้วตัวจุดโทษนะครับโชต้าเนี่ยแหละครับโดนรวบ
ดูค่ะจังหวะนี้
ปึ๊บมามาฟาวจังหวะนี้นะครับตอนแรกคนบ่นว่ามันนอกกรอบหรือเปล่าแต่ดูฮะหนึ่งร้อยสิบห้านาทีครับ
ปึ๊บโอ้ อ่า
ซี อาร์ เซเว่น
ยิงจุดโทษลูกนี้ติดเซฟโอ้โห
โอ้โห มันดราม่าจริงๆอ่ะ
ร้องไห้เลยครับลูกนี้บอกเลย
แล้วเขาอะในใจเขารู้อยู่แล้วถ้าใครดูลาลิก้านะมันจะมีโกไม่กี่คนอะวิลลี่กาบาเยโลโอบักไว้หนึ่งในนั้น
โอบักเนี่ยดูดิโอ้โห
แล้วคือแบบประเทศชาติอะผมว่าเขาก็แบบเหมือนทำให้น้อง fail อะ
โอ้
ก็เลยปล่อยโฮมาซึ่งก็โดนตบหัวไปหลายดอกครับปุกปักปุกปักพี่เอาใหม่พี่เอาใหม่อย่าอย่าร้องอย่าร้องส
<laughs> น้องน้องเดินมาตบเรียงคนเลยพี่พี่เอาใหม่โจต้าก็มาตอบมาปลอบใช่ไหม
ิ นี่แล้วเปเป้เอาอีกเปเป้ปั๊บปั๊บเอาวืดยุ่งแล้ว
อ้าวโอ้ย
อันนี้จบชีวิตแต่ว่าโอ้ เดียโก้คอสตาต้องชมหนึ่งและไอ้เซตโก้นี่นะราคาตก ดูยิงแต่ลูกคู
สมมติขายอยู่เท่าไหร่ดีตั้งราคาไว้ห้าสิบล้าน
ไอ้ลูกที่
ยิงลูกรีบไปราคาตกเลยอ่า
ยิงเต็มข้อเออคือแบบโอ้โหหลุดเดียวยิงไม่เข้า
และนี่ แต่ความเก๋าและสภาพจิตใจของโรนัลโดนะ
ครับยิงต่ออ่าเขาเป็นผู้ชนะเขาต้องยิง
ยิงจุดยิงต่อจุดโทษอ่ะ
แต่เนี่ยครับเดียโก้คอสตานะฮะเซฟจุดโทษสามลูกรวดนะครับ
ไม่ แล้วนี่ไม่ได้ดูไงตอนเห็นแบบตอนเห็นดู live score เห็นแบบเฮ้ยมันไม่ได้ซ้อมจุดโทษมาเหรอพอมาดูโอ้โหคอสต้าอย่างเซฟ
สุดยอดฮะและนี่ครับโรนัลโดเปลี่ยนมุมยิงนะครับแล้วขอโทษแฟนบอลนะฮะบอกผมผิดเอง
อ่า อ๋อ
เสร็จคอสตาเซฟอีกโอ้โห
เนี่ยดูดิ โอ้โห
และอยากให้ดูรายละเอียดของการที่เขาเอาขาห้อยไว้หลังหลังเส้นนะเขาซ้อมมาดีมากไอ้อันเนี้ยอ่ะแล้วดู
ดู โอ้โห จ้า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 กลับมานั่งกลับมานั่งก่อนกลับมานั่งก่อนสงบสติอารมณ์กลับมานั่งก่อน
Come on ไม่ได้เชียร์ประเทศชาติเขาหรอก
ไม่ได้เชียร์ประเทศชาติเขาหรอก
เชียร์กัปตัน
ดูดิแล้วเนี่ยพุ่งถูกทางทุกคนเลยอ่ะ
เจ๋งแต่ลูกนี้มันยิงไม่ดีกดดัน
สุดยอด
สามลูกครับแพ้สามศูนย์เลยครับ
เออ โอ้โห
คราวนี้ใครซวยรู้ไหมอ่าเบนาโดดูเบนาโดก่อน
ไม่ค่ะเราเราตอนนั้นนึกในใจคืออะไรตอนดูไฮไลท์อ่ะแล้วแกจะต่อเวลาทำไมแกก็ตัดต่อเวลาแล้วแกก็ไม่จุดโทษกันเลยถ้าจะยิงจุดโทษแล้วเป็นแบบเนี้ย
อ่า โจพี่โดถ้าพี่โดไม่พลาดโปรตุเกสก็เข้าตั้งแต่แรกรอบไอ้นี่แล้ว
สามศูนย์อ่ะ เออ เรียบร้อยนะคะชนะจุดโทษค่ะโอ้โหสงสาร
และเดียโก้คอสตาเซฟได้อย่างเงี้ยคนที่อยู่ที่บ้านคนหนึ่ง ไม่ได้ทำอะไรเลยโดนด่าใครรู้ไหม โอนาน่า
อ๋อ <laughs> ดูเขาเซฟดูเขาไว้อย่างเงี้ย
เพราะว่าแมนยูมันเคยมีข่าวจะซื้อโกปอโต้
อ่า
เฮ้ยทำไมเจมส์ยินไปซื้อโอนาน่ามาทำไมโอนาน่าบอกผมอยู่บ้านเกิดอยู่ดีๆ
เอ ออยู่ดีๆ อยู่ดีๆผมก็จามอยู่ดีๆผมก็โดนด่า
โรนัลโดบอกขอบใจมาก้น้องโอ้โห
โอ ไอ้น้อง พี่ไม่รู้จะพูดไงขอบใจมาก
ขึ้นหน้าหนึ่งเฉยเลย
ชนะจุดโทษไปนะคะ สามศูนย์ เอ่อคนคนที่ดูคู่นี้อาจจะบอกว่าเอาเวลานอนไอ้ตรง
โปรตุเกสต้องลำบากขนาดนี้เลยนะ
extra time คืนมาแล้วช่วยยิงจุดโทษเลย
โอ้แต่ว่าเนี่ยใน เก้าสิบ นาทีนะเดี๋ยวดู Sport Corner เสร็จคุณผู้ชมดู
อืม
rerun ที่เดี๋ยวเอามาให้ดูโอ้โปรตุเกส
อ่า
วิธีการเล่นเขาดีมากซ้ายขวาฝากราฟาเอลเลอาฝากเบนโรซินวาแล้วทางขวานะครับเขาใช้แมนซิตี้เก่า
เออ อืม
ก็คือคานเซโลเล่นกับเบนโรซินวาโอ้โหเล่นกันดีมาก
ค่ะ อ่ะ แต่ประเด็นก็คืออ่ะหลังเกมหลังเกมมาดูทางฝั่งของโค้ชทั้งสองทีมก่อนนะคะทางมาร์ติเนสเองก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าเรามีโอกาสทำประตูหลายครั้งนะแล้วก็เล่นได้ดีมากในช่วง
อืม ครับ
เก้าสิบ นาทีแต่ว่าสโลเนียก็เป็นทีมที่ดวลด้วยยากมากนะแล้วก็ชื่นชมทางด้านของเดียโกคอสตาค่ะที่ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอาวุธลับของโปรตุเกสก็คือคอสตานี่แหละนะที่อ๋อ
อืม เอาเหรอเอาพูดอย่างนี้ได้ไง
อาวุธลับของโปรตุเกสคือคอสตานี่จากปากมาร์ติเนสนะ
ถอนคำพูด พูดอะไรไม่คิด
<laughs> ทำไมต้องเป็นเบอร์ไหน
มันต้องเป็นเบอร์เจ็ดสิ
นี่อาวุธลับอาวุธลับ
ปะท่อตอบอย่างนี้ได้ไงโค้ช
วันนี้ให้เขาเขาให้เขาเถอะเขาทำประโยชน์มากกว่าจริงๆนะเอาก็
อ๋อ อ้าว นี่นานี่นาพูดเอง
เอา ไม่ก็ถ้าเป็นคะแนนเขาเอางี้พูดใหม่คะแนนเขาสูงกว่าจริงๆอ่ะดียังดียังฟังดูดียัง
<laughs> อ่า อ๋อ คุณ safe zone แล้วอ่ะ
<laughs>
คุณไม่วิจารณ์ท่านพ่อของแอดมินปอเลยอ่ะ
เอ อดูดียังดูดียัง นะคือเนี่ยทำสามเซฟในการดวลจุดโทษตัดสินเราภูมิใจในตัวเขาเป็นอย่างมากแล้วก็ยกย่องโรนัลโดด้วยที่ถึงแม้จะยิงจุดโทษพลาดแต่ก็
ครับ ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม
เออแต่ไม่ลืมต้องถูกพูดถึงต้อง mention
ไม่ลืม ไม่ได้
แม้จะยิงจุดโทษพลาดแต่ก็สุดท้ายก็ลุกขึ้นมายิงจุดโทษในตอนตัดสินซึ่งมันเป็นความแบบความแบบแข็งแกร่งของจิตใจเป็นอย่างมาก
กดดัน อืม เลิกยิงฟรีคิกได้ไหม
นั่นเลยนะ <laughs> ไม่ได้ต้อง
ถ้านินาสุธิตาอยู่ใน mixed zone
ทำไมถึงให้โรนัลโดยิงฟรีคิกคะ
มีคน แล้วก็อีกคำถามหนึ่ง โรเบโตทำไมให้คนสามเก้ายืนจนร้อยยี่สิบนาทีได้เพราะอะไรเพราะอะไรมันมี
เออเพราะอะไรว่ายว่ายโดนด่าไหมโดน <laughs> โรนัลโดเนี่ยเดินมาเลย
เขาจะตอบว่าอะไรครับ โอ้โหเนี่ย
<laughs> เขาบอกว่าคุณก็รู้
คุณ ก็รู้อยู่แล้ว
you know my answer <laughs> อ้าวแต่ทีนี้ก็ไปดูฝั่งของโรนัลโดนะคะ
แหม เรานี่ก็กันแน่กันแหน่นะ
เราแซวเล่นเขาเก่งคุณคุณคุณอย่าวันนั้นคุณ
อืม อะไร
ป๊อปอายุเท่าไหร่น้อยกว่าโรนัลโดกี่ปี
ทำไมยิงยิงเขาไม่เข้าเลย
ไม่ใช่นอกจากยิงจุดโทษไม่เข้าเล่นเจ็ดนาทีหอบไหม
อ๋อ ทำไม คุณเอาป๊อปวีรพลตัวอ้วนๆไปเปรียบเทียบกับกล้าม
คุณอย่า คุณอย่าคุณอย่าว่าโรนัลโด
เฮ้ยลืมพูดถึงคนนึงเมื่อกี้กล้องเพิ่งจับ คุณผู้ชมเห็นชาวปริญญาเล่นป่ะ
ทำไม อ๋อ
โอ้โหพระเจ้าโคตรเก่ง โหแบบชาวปริญญานี่เก็บกวาดให้โปรตุเกสแบบชนิดที่แบบ ผมนึกเวลาเขาเสียผมนึกถึงเจอหลาดตอนล่างล่างท็อปอะ
เฮ้ย ลังดองเฮ้ย
เวลาเวลาเข้าบอลนะโอ้โหเล่นดีมาก
มัน มันมีเอาเรื่องโรนัลโดก่อนโรนัลโดเนี่ยสุดท้ายเขายอมรับแล้วนะคะว่านี่จะเป็นยูโรครั้งสุดท้ายของเขาของเขาคือเขาคงรู้สึกแหละว่าโอ้โหพอหลังจากโดนวิ่งไปเต็มเปี่ยมอยู่จนจบแล้วมันก็ฟิตจริงๆแต่ก็ก็คงรู้สึกว่าถ้ามันไปมากกว่านี้มันก็อาจจะไม่ได้แล้วอ่ะก็
อืม ครับ แต่ฟิตมากเลยนะว่าต้องยอมจริงเออสามเก้า เขาเดินกระเพกออกสนามนะครับ
ใช่ใช่ไม่ต้องสงสัยเลยเขาบอกนี่เป็นยูโรครั้งสุดท้ายของเขาแล้วนะคะก็แต่มันมีประเด็นดราม่านิดนึงคุณผู้ชมเรื่อง
อืม
บี บี ซี อ่ะป๊อปเห็นปะ
ยังไม่เห็น
ฉันว่ามือฉันว่าฉันว่าไอ้นี่มือลั่น เขา ตอนที่ยิงจุดโทษอะเหมือน บี บี ซี ออกข่าวอะแล้วไปขึ้นตรงหัวมุมว่ามิส อะไรนะโรนัลโดใช่ไหมมิสนาโด แล้วก็แบบเป็นแบบ
อุ้ยเหรอ
เออคริสเตียโนอ๋อ
หมายถึงเขาเอา
มิสเตียโน แล้วก็แบบเหมือนกับทำเป็นแบบพานาตี้อ่ะแล้วก็แบบเป็นแบบพาโนโดอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนแซวอ่ะ
คือเล่นคำเล่นคำว่าจุดโทษ
มิสกับเออมิสพานาตี้เออใช่แล้ว
บี บี ซี ไม่ค่อยเล่นคำแบบนี้นะ
ไม่ใช่ประเด็นฉันว่าทีมงานมือลั่น เหมือนทีมงานพิมพ์เล่นแล้วมันไปขึ้นถามกับถามสิคะทีมงานกราฟิกเราปกติมันมือลั่นได้ไหม
ลั่นดิ
ใช่ไหมเหมือนพิมพ์เล่นๆแต่มันไปขึ้นจออ่ะ
ลั่นลั่นบ่อยด้วย
<laughs> โอเค
บางทีก็ไม่รู้ว่าพวกมันลั่นกันเองหรือเปล่า
อย่าลั่นแบบนี้ โอ้โหแล้วคนแคปทันมันขึ้นมาแป๊บเดียวนะแต่คนแคปทันเขาด่ากันสุดฤทธิ์เลยตอนเนี้ย
อะไร
เอออะ
คือเดอะซันเล่นมันไม่แปลกไงอืม
มาดูแปดทีมตอนนี้นะคะ นี่ว่าใครจะไปเจอกับใครบ้าง
อ่า
สเปนจะเจอเยอรมันโอ้โหนี่เป็นบิ๊กแมตช์แห่งก็บิ๊กกันหมดอ่ะ
แล้วก็ฮอลแลนด์
<laughs> จะบอกว่า
ไม่ไม่แล้วคืนวันศุกร์นี่
โปรตุเกสฝรั่งเศส
คืนวันศุกร์นี่
ใช่คือวันศุกร์เป็นสเปนเยอรมนีสเปนเยอรมนีห้าทุ่มวันศุกร์โปรตุเกสเอ่อเป็นคู่ดึกตีสองนะคะของวันศุกร์วันเสาร์จะเป็นอังกฤษสวิสตอนห้าทุ่มแล้วก็เนเธอร์แลนด์หรือว่าโรมาเนียที่จะเจอกับออสเตรียตุรกีที่คืนนี้จะรู้เนี่ยก็คือแข่งตีสอง
อ่า อือฮึ